สวัสดีครับ วันนี้มาพบผมพี่ริวทอยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่อง Ultraman Blazar The Movie มหันตภัยเดือดถล่มโตเกียวนั่นเอง สำหรับรอบพิเศษที่ผมไปดูนะครับ ก็เป็นรอบพิเศษวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ผมก็ซื้อเป็นแพ็ค 950 บาทนั่นเองนะ ก็จะได้ตัวของ ticket T-shirt โปสเตอร์แล้วก็ metal box กับการ์ดขอบคุณนะครับ จะต่างกับแพ็ค 1,200 ตรงที่ไม่ได้ตัวของสติกเกอร์แล้วก็แฟ้ม A4 นั่นเองนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มดูกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ มาครับผมสำหรับชิ้นแรกที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็เป็นตัวของ ticket นั่นเองนะครับสำหรับ ticket ในครั้งนี้เนี่ยก็ทำออกมาในรูปแบบของกระดาษ ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบกระดาษเคลือบมันหรือว่าพลาสติกใดๆนะครับผม อันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมมีหลายใบจังเลยนะครับ คือเอาจริงๆผมซื้อเองมีแค่ใบเดียวนะครับ ก็คือแพ็ค 950 รอบบ่ายโมงนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยหนังมันมีฉาย 3 รอบนะครับสำหรับรอบพิเศษก็คือรอบบ่ายโมงบ่ายสามครึ่งแล้วก็6โมงเย็นนะครับ ในส่วนของรอบบ่ายสามครึ่งกับ6โมงเย็นเนี่ยอันนี้ผมเล่นกิจกรรมของเพจ DEX Club แล้วก็เพจแจมได้มานะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทั้ง2เพจอีกครั้งนะครับ ที่จัดกิจกรรมสนุกๆให้ผมได้ร่วมนะทำให้ผมแบบได้ดูหนังทุกรอบเลยนะครับทีนี้ แต่ว่าเอาจริงๆมันก็ยังมีอีกใช่ไหม คือทางเพจ DEX เนี่ยเขาก็เชิญผมไปดูรอบบ่ายสามครึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็เลย ได้ตั๋วมาแบบจุกๆเลยนะครับผม แน่นอนว่าผมไม่ได้ไปดูคนเดียวนะ ผมมีแบบผู้ติดตามไปดูด้วยนะครับผม แต่ละรอบเนี่ย ก็ถือว่าดีงามมากๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตั๋วใกล้ๆกันดีกว่านะครับผม มา นี่ในส่วนของตัว ticket นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปของโปสเตอร์เรื่องนี้เลยนะครับ แบบภาษาไทยนั่นเองนี่โลโก้เท่ๆเลยนะครับโลโก้ภาษาไทย สวยงามมากๆด้านหลังนะครับก็จะมีอุลตร้าแมนเบรซ่ายืนเท่ๆนะครับกับพื้นหลังสีแดงน้ำเงินนะ ซึ่งก็จะมีตัวของที่นั่งนะครับผมแล้วก็โรงภาพยนตร์นะครับ นี่เลยสยามภาวลัยนะครับ แล้วก็เป็นวันที่ฉายนะครับ วันที่ 16 เดือน 3 2024 นั่นเอง ก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามนะครับ แต่เสียดายนิดนึงนะ ถ้าเป็นแบบตั๋วเคลือบมันสักหน่อยน่าจะดีมากเลยนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับ มาครับสำหรับชิ้นต่อมาที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็เป็นตัวของ Ultraman Blazar Metal Box และการ์ดขอบคุณนั่นเองนะครับสำหรับตัวการ์ดขอบคุณเนี่ยก็มี limited เพียง 500 ชิ้นเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่า Exclusive สุดๆ นะครับผม โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลยละกันนะครับ สำหรับตัวแพ็กเกจเนี่ยก็จะมาในรูปแบบของ ซองพลาสติกใสนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มแกะดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมมา ชึบชึบ ชึบนี้ได้มาแล้วนะครับ กับตัว metal box สุดสวยงามนะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวของอุลตร้าแมนเบรซ่าและเบรซ่าสโตนนะครับ อยู่ตรงกลางเลย ซึ่งบอกเลยว่ามีความวิบวับวิบวับสวยงามสะท้อนแสงอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ นอกจากนั้นนะครับ รอบๆเนี่ยก็จะมีเหล่าไคจูนะครับผมที่ปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนเบรซ่าแล้วก็ไม่ได้ปรากฏตัวด้วยนะครับ นี่แต่ก็จะเป็นตัวที่เรารู้จักกันดีนะ อย่างเช่นโกโมรานะครับผมเลดคิงเอเลคิงมนุษย์ดาวบันตันอะไรเงี้ยเราก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี พวกไคจู original ของอุลตร้าแมนเบรซ่าด้วยนะครับ อย่างบาซันก้าหรือทากานูล่านะครับผม นะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ การามอนก็มานะครับผม นี่ให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่เลย รายละเอียดใกล้ๆนะครับ เงาของเหล่าไคจูเนี่ยมันจะไม่ได้สะท้อนแสงเหมือนเบรซ่านะ แต่ก็ลงสีมาแบบสวยงามเลยนะครับ เป็นสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะ สวยมากๆด้านข้างนะครับ อีกด้านหนึ่ง ชึบๆนี่ให้ดูรอบๆเลยนะครับผม โฟกัสหน่อยสิลูก ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับผมตรงโลโก้อุลตร้าแมนเบรซ่านะ นี่พร้อมกับตาลิขสิทธิ์นะครับ ลิขสิทธิ์แท้นะครับผมซูบรยะโปรดักชั่นนะครับ สวยงามมาก มาครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ มา 3 2 1 ชึบนี่เลย โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่า สวยงามมากๆนะครับ ด้านในก็จะเป็น สีน้ำเงินนะครับผมบอกเลยว่าวิบวับสะท้อนแสงสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีแบบคำขอบคุณเขียนไว้ด้วยทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะครับนี่เลย โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นนะครับผม นะบอกเลยว่าสวยงามมากๆ แม้จะไม่ใช่ลายเซ็นสดนะครับ แต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า นะครับ นี่เลยลายเซ็นของคุณ TomoyaWarabino นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผม ก็จะมีตัวของโลโก้ Ultraman Blazar The Movie นะครับ แบบภาษาอังกฤษนะครับผม โอ้โหสวยสดงดงาม นะ แต่ว่า หัวของ <laughs> เอิร์ธการอนขาดนะเนี่ย โดยรวมถือว่าสวยครับ ด้านหลังก็โอ้โห ด้านหลังมีเขียนไว้ด้วยนะครับว่าฉันจะไปเองนะครับ แบบเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ สวยงามมากๆ พื้นหลังเนี่ยจะมีตัวของเบรซ่าเบรสอยู่ด้านหลังด้วย บอกเลยว่า สุดยอดนะครับผม โอ้โห limited สุดๆนะ มาครับผมสำหรับชิ้นต่อมาที่ผมจะให้ดูเนี่ยก็เป็นตัวของ T-shirt นั่นเองนะครับสำหรับเสื้อยืดนี้เนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 5 แบบนะครับผมตามนี้เลยนะครับ แต่ละแบบบอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ซึ่งผมก็เลือกเป็นแบบที่เป็นโลโก้หน่วยสการ์ดมานะครับ จริงๆอันนี้ผมก็แกะใส่ไปแล้วแหละในวันงานนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ดึงตัวของ tag ออกมาแล้ว นี่ตอนแรกมันจะมีป้ายห้อยมาด้วยนะครับเนี่ยป้ายไซส์ป้ายลิขสิทธิ์ DEX นะครับ แล้วก็ ป้ายรูปของอุลตร้าแมนเบลซ่ากับบาซันก้านะครับ บอกเลยว่ารูปนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับผม นี่ อย่างเท่นะครับ ด้านหลังก็เป็นโลโก้ภาษาอังกฤษนะ พร้อมกับลิขสิทธิ์ DEX โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะดู detail ของเสื้อกันดีกว่านะครับ ว่าลายสกรีนเนื้อผ้าเป็นยังไงบ้าง ชืบนี่ได้มาแล้วนะครับผม นี่บอกเลยว่าวิบวับสวยงามมากๆเลยนะครับลายสกรีน คือเอาจริงๆเสื้อมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่มันเข้มมากๆเลยเข้มกว่าในแบบเยอะเลยนะครับ ชึบๆนี่โอ้โหโลโก้หน่วยสการ์ดนะครับ ลายสกรีนแบบสะท้อนแสงเป็นสีรุ้งเลยนะครับ บอกเลยว่า สวยสุดๆนะ แต่ลายสกรีนแบบนี้ก็ต้องระวังนะครับ ซักมือเท่านั้นนะ เดี๋ยวมันลอกนะครับ นี่เลย โอ้แต่สกรีนมาดีจริงนะครับเนี่ยดูทุกคน ลายแบบสีรุ้งนะครับผม โอ้โหสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปลองใส่ดูกันดีกว่านะครับผมแต่ นี่พอใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเท่มากๆ นี่เลยโลโก้สการ์ดแบบโอ้โหวิบวับวิบวับสวยงามเป็นสีรุ้งนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ ไหนๆแล้วก็ถ่ายเห็นเต็มตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูโปสเตอร์กันสักหน่อยดีกว่านะครับสำหรับตัวโปสเตอร์เนี่ยก็เป็นของอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ได้มาจากแพ็ครอบพิเศษนั่นเองนะครับผม ตัวโปสเตอร์อันนี้ก็จะมีขนาด 21x30 นิ้วนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ เนื้อกระดาษเนี่ยก็จะเป็นแบบกระดาษมันๆนะครับ กระดาษ photo สวยงามเลยทีเดียวนะ โลโก้ภาษาไทยนะครับ เท่มากๆ นี่เลยก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ แต่คลิปของเรายังไม่จบนะครับ เพราะว่านอกจากของที่ได้จากแพ็ครอบพิเศษแล้วเนี่ยยังมีของที่ได้จากกิจกรรมภายในงานด้วยนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นของที่ได้จากกิจกรรมอุลตร้าช็อตนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะถ่ายกับอุลตร้าแมนเบลซ่าหรือว่าเอิร์ธการอนนั่นเองนะครับผมก็ครั้งละ 450 บาทนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ Standee Acrylic นะครับ แล้วก็รูปโพลารอยด์แล้วก็ตัวของ Metal Box นั่นเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของ Metal Box เนี่ยผมขอข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าก็เหมือนกับ อันที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับผม แค่ไม่มีการ์ดขอบคุณแถมมานะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ตัว Standee Acrylic กันเลยละกันนะครับ ในส่วนของ Standee Acrylic ของผมก็จะเป็นรูป Earth Garon นะครับ เพราะว่าเลือกถ่ายกับ Earth Garon นั่นเอง จริงๆก็อยากถ่ายกับเบรซ่าเหมือนกันนะครับ แต่งบมันจำกัดนะ ก็เลยต้องเลือกถ่ายกับน้องนะครับ น้องเพิ่งมาครั้งแรกนะเอิร์ธการอนเบรซ่าเราเจอกันบ่อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะดูกันดีกว่านะครับ มา ชึบ นี่ได้มาแล้วนะครับ standee อะคริลิกนะครับ ก็จะมี 2 ชิ้นนะในส่วนของ ตัว standee แล้วก็ฐานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูฐานกันก่อน สำหรับตัวฐานเนี่ยก็จะมีโลโก้ Ultraman Blazar The Movie มหันตภัยเดือดถล่มโตเกียวนะครับ เป็นโลโก้ภาษาไทยนะ บอกเลยว่าออกแบบมาสวยงามมากเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะ โอเค ก็จะมี ช่องอยู่ 2 ช่องนะครับ ให้เอาตัว stand มาเสียบได้ เดี๋ยวเรามาดูตัว stand กัน นี่เลย โอ้โห บอกเลยว่าสวยสดงดงามมากๆ นี่มีเขียนว่าเอิร์ธการอนด้วยนะครับ พร้อมกับตัวน้องแบบจิบินะ บอกเลยว่าน่ารักสุดๆเลยนะครับ นี่ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเนี้ยมันสามารถแยกส่วนได้นะครับ ชึบ นี่ ก็จะให้เราเอารูปมาใส่ตรงนี้ได้นั่นเอง ซึ่งมันจะประกบด้วยการเอาแม่เหล็กมาดูดกันนะครับเนี่ย ตรงกลมๆนี้เป็นแม่เหล็กนะ เราสามารถแปะลงไปได้ ชึบ นี่ เท่านี้ก็อยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ เป็นแม่เหล็กดูดเข้าหากัน โอเค นั้นเดี๋ยวเราลองเอารูปมาใส่กันดีกว่านะครับผม วิธีใส่รูปก็ง่ายมากๆเลยนะครับ นี่รูปโพลารอยด์ที่ถ่ายออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟิล์มฟูจินะ บอกเลยว่าน้องเอิร์ธการอนน่ารักมากนะครับผมนะ ทั้งเท่ทั้งน่ารักเลยนะครับ ติดปีกติดปืนมาครบนะครับผม แล้วก็วางรูปลงไปนะครับ เนี่ยวางให้มันตรงๆนะครับ โอเค พอตรงแล้วแล้วก็เอาแผ่นเนี่ยมาประกบได้เลยนะครับ จึ๊บ นี่ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ได้มาแล้วนะครับ นี่เลย โอ้โห คือบอกเลยว่าสวยงามมากๆ เดี๋ยวขอจัดนิดนึงนะครับ เนี่ยเราสามารถเลื่อนจัดจากตรงนี้ได้นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับผม อย่างสวยงามนะครับ แล้วเราก็มาประกอบกับตัวฐานนะครับ เพื่อที่จะเป็นการตั้งนั่นเอง ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ชึบชึบชึบ นี่ประกอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประกอบไปนานพอสมควรนะ เพราะว่าตัวของฟิล์มโพลารอยด์เนี่ยค่อนข้างหนานะครับเนี่ย ประกอบไปแล้วมันก็จะแบบ ปิดไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ นะ มันก็แบบแม่เหล็กดูดไม่ได้นะครับผม เพราะว่าแบบฟิล์มมันอาจจะหนาไปนะ แต่ก็ โอเคครับเนี่ยเอามาตั้งก็สวยๆนะครับผมนี่เลย รูปของ ผมกับเอิร์ธการอนนะครับ นี่แบบดูเป็นความทรงจำดีนะครับผมเนี่ยสวยงามนะครับ ก็พอตั้งออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่หันให้ดูรอบๆ ก็ถือว่า สวยงามดีครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่อง Ultraman Blazar The Movie มหันตภัยเดือดถล่มโตเกียวนะครับ โดยรวมของทุกชิ้นเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนเบลซาร์เนี่ยไม่ควรพลาดกับของพรีเมียมทุกชิ้นเลยนะครับผม แล้วก็จริงๆ นอกจากของพรีเมียมเนี่ยที่ได้มาก็ยังมีตัวของส่วนลดด้วยนะครับผมนี่เลย Gift Voucher นะครับมูลค่า 200 บาทเลยนะครับ บอกเลยว่าดูรอบพิเศษครั้งนี้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับผม แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นเนี่ยได้ดู TheSpecialLive ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ เพราะเราได้เจอนักแสดงทั้งสองท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณ TomoyaWarabino นะครับ หรือว่าคุณ KonomiNaito นะครับ แล้วก็ยังได้ฟังเพลง Black Star ที่ร้องสดๆ โดย MindaRyn หรือพี่ไมค์ของเราด้วยนะครับ บอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจอ่านรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็อ่านรีวิวของ TheSpecialLive เนี่ยก็สามารถตามไปอ่านได้ที่เพจ Pit review Toy ทาง Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์อีกทีนะ โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย